สวัสดีครับ วันนี้นะฮะก็ขับรถผ่านมาเนาะนะครับก็ ผมก็เลยมาเที่ยวหาดเชียงรายนะครับ ก็มานั่งชิมบรรยากาศตรงนี้แหละนะครับเรารู้อยู่ว่าเขาไม่ให้ มีแหล่งอ่าสังสรรค์กัน นะครับ วันนี้ตอนเย็นก็เลยมานั่ง ชิมธรรมชาตินะครับ นะบรรยากาศนะครับ ดูครับโอ้โห ไม่มีใครนะครับไม่มีใคร นะอันนี้ก็เลยแวะมาดู โอ้นั่งสบายมากเลยนะฮะ อืม อะไรดีดีไหม <laughs> นี่บรรยากาศนะครับ โอ้ดูแม่น้ำครับ น้ำใสมากครับ เออ มาชิมบรรยากาศดู นะครับ เรามานั่งตรงนี้ จริงๆเนี่ยผมว่านะซื้ออะไรมานั่งกินข้างๆก็ได้นะแต่แต่เขาบอกว่าห้ามเกินห้าคนนะครับ อยากมากับแฟนอย่างเงี้ยก็ได้อยู่นะครับแต่ห้ามดื่มสุรานะครับ ตอนยามเย็นๆก็มาเลย อ่า เขาเรียกว่า รีแลกซ์หน่อยเหงานะฮะอยู่บ้าน อยู่แต่บ้านนะครับ ก็เด็กๆก็เห็นเล่นอยู่นะฮะเป็นบางจุดนะครับ เป็นเด็กเล็กๆนะครับ น่าเล่นมากครับ เนี่ยดีถ้าไม่ไม่ได้เตรียมกางเกงมาให้มีกางเกงมา จะนั่งแช่เล่นอย่างเงี้ยนะ ที่บรรยากาศเบาๆนะครับ เลยฮะ โอ้โห มีมีแตะตรงนี้นะครับ เรานั่งชิม บรรยากาศจริงๆต้อง ตรงนี้เต็มแล้วนะ อืม โอ้โห ตอนนี้กำลังสร้าง อ่าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสร้างอะไรอ่ะ สร้างแลเอ่อ คือแนว ขอบนะครับของ แม่น้ำริมกกตรงนี้นะครับที่หาดเชียงราย อ่าและทำได้ดีมากและทำถนนด้วยนะครับ บรรยากาศดี ดีโคตรๆเลยนะฮะ อืม แต่ตอนนี้เก็บแล้วหมดเลยนะครับ ไม่ให้ตั้งให้อยู่เลยนะครับ อืม ก็เป็นอากาศยามเย็นเนาะ อืมบรรยากาศดีมากครับ